อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องสู้ขุสุคนนะครับผม อ่ะมื้อนี้แอดจะพา ไปลุยนะครับรัฐบาลไทยกันนะครับ ของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อ่ะ รัฐบาลไทยนะครับ อ่ะมาเบิ่งกันนะครับ ของงวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับ ที่หนึ่งตุลาคมนะครับ หกหกกันนะครับ หกหกกันนะครับ นะครับอ่ะ บนอย่างเดียวนะครับบนนะครับ บนอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบนอย่างเดียวนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก่อนที่จะไปเบิ่งของวันที่หนึ่ง นะครับตุลานะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งหลักฐาน ของงวดที่ผ่านมากันนะครับ งวดที่ผ่านมาเด้อ งวดที่ผ่านมาเป็นจังได ของ อ่าบนนะครับสูตรบน อ้าวของตัวอย่าง หลักฐานเก่านะครับ งวดที่ผ่านมาบน อย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียว นะครับ ให้วิ่ง ให้วิ่งสาม นะครับ ให้วิ่งสามกับห้านะครับ สามกับห้าไม่เข้านะครับหลุดไปเด้อหลุดจุดปุดได้พี่น้อง เอฟ ซี เด็กวิ่งบ่เข้านะครับ หลุดไป นะครับ เอาที่นี่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี มา อ่าเบิ่งจับคู่นะครับจับคู่นะครับ ข้างบนออกแปดหนึ่งสอง นะครับ จับคู่มีแต่สามสองนะครับไม่เข้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่เข้านะครับ อ่ะเด็กไม่เข้ากันนะครับ อ่ะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง ได้หลายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า อ่ะมันไปตามสูตรกันนะครับนะครับก็ได้หลุดไปนะครับ หลุดจุดปุด <laughs> อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะขอโทษขออภัยหลายนะครับ มาเบิ่งกันต่องวดกันนะครับต่องวดกันนะครับ เอางวดนี้เด่นบนนะครับ เด่นบน นะครับเด่นบน นะครับเด่นบน เด่นบน นะครับ หนึ่งกับสี่ บนนะครับเด้อนี่คือบน เด่นบนนะครับ เด่นบนหนึ่งกับสี่ยังไม่มีตัวเน้นนะครับ ยังไม่มีตัวเน้นนะครับเด้อ นะครับ ยังไม่มีตัวเน้นกันนะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งครับผม จับคู่นะครับจับคู่ นะครับ เนี่ยเบิ่งกันดีๆสักก่อนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะ สองตัวบนนะครับสองตัวบน นะครับ สองตัวบน นะครับ สองตัวบนก็มีนะครับ หนึ่งห้า นะครับ หนึ่งเจ็ด นะครับ สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ บ่หลายคู่บ่หลายหางกันพี่น้อง เฉพาะบนอย่างเดียวนะครับบน นะครับ แต่เตรียมสูตรมันแปดคู่นะครับแปดคู่แปดหาง แอดตัดคัดเน้นออกมาเลขที่ไม่น่าลงทุน คือเลขกำลังมันอ่อนนะพี่น้องมันกำลังอ่อนนะครับก็เลยเอาตัวตัวเด่นตัวที่เตรียมหลายมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี กัน ก็มีหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ถ้าสี่มากก็สี่ห้าสี่เจ็ดนะครับกลับตัวน้ำนะพี่น้องเด้อกลับตัวด้วยนะครับบนอย่างเดียว บ่เกี่ยวกับล่างกันนะครับ บนนะครับหรือจะลงล่างนะครับก็ถือว่า อ่าผิดนะครับถ้าลงล่างก็ถือว่าผิด แต่ส่วนมากพี่น้อง เอฟ ซี จะบนล่างไว้นะครับจะบนล่างไว้ นะครับ กันนะครับถ้าผู้ใดอ่า ในทางนี้ เด่นเด่นเป็นนะครับเขาเรียกว่าเด่นเป็น บนล่างไว้ นะครับถ้าไปบนคือบนล่างคือล่างนั่นก็ถือว่า คันให้บนออกล่างให้ล่างขึ้นบนถือว่าผิด <laughs> อ่ะนะครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ งวดประจำวันที่หนึ่ง ตุลาคมนะครับ นี่ครับ วันที่สิบหกที่ผ่านมาหลุดไปนะครับหลุดไปนะครับบ่เข่านะครับ ให้เลขสามตัวกับบ่เข่านะครับ งวดนี้บ่ต้องมีสามสามตัว งวดที่แล้วมีหกคู่นะครับมีหกคู่ อ่ะมีหกคู่ งวดนี้จัดให้ไปสี่คู่บนอย่างเดียวนะครับ อ่ะใส่โลโก้กันสักนิดหนึ่งนะครับ โลโก้ นะครับผม ของแอดเองนะครับของแอดนะครับ เอาชอบไปเอาเด้อพี่น้องบ่ชอบกับพานนะครับเป็นแนวทางกันนะครับ บนอย่างเดียวงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งตุลา นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เด่นบนงวดนี้เด่นหนึ่งกับสี่นะครับหนึ่งกับสี่ยังบ่มีตัวเน้นนะครับเอาไว้โค้งสุดท้าย นะครับโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกหนึ่งวันนะครับแอดจะสรุปบนสรุปล่างให้กันอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้เอา ไปกัน เพื่อไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ซะก่อนนะครับเนาะ เอา อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ เอาไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ่ง แล้วก็หาตัวมาจับถ้าบ่ชอบที่แอดจับให้หาตัวเด็ดตัวดีตัวเด่นในใจของ เอฟ ซี มาประกบหนึ่งกับสี่ นะครับ ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับขอให้โชคๆมันๆ กันสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะสำหรับ คลิปนี้ขอให้ โชคหมานกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ